พรีไบโอติกทุกชนิดนะครับเป็นไฟเบอร์ แต่ไฟเบอร์ทุกชนิดไม่จำเป็นต้องเป็นพรีไบโอติก มีคนไทยเพียงร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้า หรือประมาณ สี่ในสิบ คนเนี่ย ที่กินผักและผลไม้ครบเพียงพอตามที่เกณฑ์แนะนำ จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ใช่ไหมครับย่อยพรีไบโอติกโดยการหมักในลำไส้และผลของมันเนี่ย ดันไปกระตุ้นทำให้เกิดการเจริญเติบโตการขยายพันธุ์การเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์ที่ดี สวัสดีครับผม X Wellness Hub ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอย่าแก่เลยได้ไหมคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ไฟเบอร์กับพรีไบโอติกสองอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไง ไฟเบอร์คืออะไรประโยชน์คืออะไรพรีไบโอติกคืออะไรประโยชน์คืออะไรแล้วพอเอาสองอย่างนี้มาเปรียบเทียบกันปุ๊บมันแตกต่างกันยังไง ก่อนอื่นนะครับเรามาดูตัวเลขที่น่าสนใจกันก่อน องค์การอนามัยโลกนะครับมีการประมาณว่าการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งของประชากรโลก กว่า ห้าจุดสอง ล้านคนเป็นผลมาจากการบริโภคผักและผลไม้ไม่เพียงพอ ซึ่ง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขา recommend ว่าในหนึ่งวันนะครับควรจะกินผักและก็ผลไม้เนี่ยให้ถึง สี่ร้อย กรัมหรือว่า สี่ ขีดนั่นเองอ่ะทีนี้มาดูตัวเลขในประเทศไทยกันบ้างนะครับจากผลสำรวจสถานการณ์การกินผักและผลไม้ในประเทศไทยในปี สองห้าหกสอง โดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล พบว่ามีคนไทยเพียงร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้า หรือประมาณ สี่ในสิบ คนเนี่ย ที่กินผักและผลไม้ครบเพียงพอตามที่เกณฑ์แนะนำ อันนั้นคือผู้ใหญ่นะครับในขณะที่เด็กเนี่ยมีแค่ สองถึงสาม คนใน สิบ คนที่กินผักและก็ผลไม้ ครบตามที่แนะนำต่อวัน ไฟเบอร์ใยอาหารกากใยอาหารเส้นใยอาหารทั้งหมดเนี้ยคำในภาษาไทยนะครับคือคำที่มีความหมายในทิศทางเดียวกันหมดเลยภาษาอังกฤษเรียกว่า dietary fiber คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ระบบย่อยอาหารของคนเนี่ยไม่สามารถย่อยได้ สุดท้ายนะครับมันก็จะผ่านตั้งแต่ปากกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ออกมาเป็นอุจจาระนั่นเอง สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะรู้รายละเอียดลึกๆเกี่ยวกับอุจจาระนะครับว่ารูปร่างบอกอะไรสีบอกอะไรความถี่บอกอะไรความชุ่มชื้นบอกอะไรเนี่ยสามารถไปดูรายละเอียดได้ที่คลิปนี้อ่ะมาต่อกันส่วนของไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะครับคือประเภทละลายน้ำแล้วก็ประเภทไม่ละลายน้ำประเภทละลายน้ำเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า soluble fiber มีส่วนช่วยทำให้ลดระดับน้ำตาลและระดับคอเลสเตอรอลในเลือด พบมากในข้าวโอ๊ตเมล็ดเจียถั่วธัญพืชถั่วเลนทิลแอปเปิ้ลบลูเบอร์รี่ ในขณะที่ ไฟเบอร์ไม่ละลายน้ำนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า insoluble fiber มีส่วนช่วยทำให้อาหารเคลื่อนที่ผ่านระบบย่อยอาหารได้คล่องแคล่ว ก็คืออุจจาระสะดวกนั่นเอง พบมากในรำข้าวสาลี ควีนัว ข้าวกล้อง เคล อัลมอนด์ วอลนัท และก็เปลือกลูกแพร พรีไบโอติก คือกากใยอาหารหรือว่า dietary fiber ชนิดหนึ่ง ที่มีคุณสมบัติดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ระบบย่อยอาหารของมนุษย์ไม่สามารถย่อยได้ ข้อที่สอง ในเมื่อระบบย่อยอาหารของมนุษย์ไม่สามารถย่อยได้นะครับ แต่มีจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายในลำไส้เนี่ยสามารถย่อยพรีไบโอติกได้ครับ เพียงแต่ว่าจะต้องย่อยโดยวิธีการหมักในลำไส้ ข้อที่สาม จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ได้ไหมครับ ย่อยพรีไบโอติกโดยการหมักในลำไส้ แล้วผลของมันเนี่ยดันไปกระตุ้นทำให้เกิดการเจริญเติบโต การขยายพันธุ์ การเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ในร่างกายนั่นเองครับ ทีนี้มาดูกันว่าไฟเบอร์กับพรีไบโอติกเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง พรีไบโอติกทุกชนิดนะครับเป็นไฟเบอร์ แต่ไฟเบอร์ทุกชนิดไม่จำเป็นต้องเป็นพรีไบโอติก ฟังดูแล้วงงๆใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง จะพูดเป็นภาษาคนธรรมดา จะแปลเป็นภาษาชาวบ้านธรรมดาให้ฟังนะครับ อ่า ลองนึกภาพนะครับ แผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยก็คือไฟเบอร์ กรุงเทพมหานคร คือพรีไบโอติก ความหมายคือคนในกรุงเทพมหานครทุกคนนะครับ อยู่ในประเทศไทย แต่คนที่อยู่ในประเทศไทยทุกคนไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในกรุงเทพมหานคร แบบนี้นึกภาพออกใช่ไหมครับ พรีไบโอติกเนี่ยเป็นไฟเบอร์ชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติพิเศษที่เหนือกว่าไฟเบอร์ทั่วไปคือระบบย่อยอาหารของร่างกายเนี่ยไม่สามารถย่อยสลายได้อ่ะระบบย่อยอาหารของร่างกายนะครับไม่สามารถย่อยได้ แต่จุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายเนี่ยสามารถย่อยได้ แล้วผลของการย่อยตัวเนี้ยมันดันมีประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับทำให้จุลินทรีย์ตัวที่ดีเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นขยายพันธุ์กันโอ้โหกระจายนะครับ กรดไขมันสายสั้นหรือว่า short chain fatty acid สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะรู้รายละเอียดลึกๆเกี่ยวกับกรดไขมันสายสั้นว่ามันคืออะไร มันมีประโยชน์อะไรกับร่างกายบ้าง แล้วจะทำยังไงให้มีกรดไขมันสายสั้นเนี่ยสามารถไปดูรายละเอียดได้ที่คลิปนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับ มันยังส่งผลต่อการทำงานของสมอง เพราะว่า gut กับ brain axis คือ gut กับ brain เนี่ยมีการแชร์ข้อมูล มีการ connection กัน สามารถสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะรู้รายละเอียดลึกๆเกี่ยวกับ gut brain axis สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่คลิปนี้ มีอธิบายหมดเลยว่ามันคืออะไร สมองส่งผลต่อลำไส้ยังไง ลำไส้ส่งผลต่อสมองยังไง แล้วทั้งสองอย่างเนี้ยทำงานร่วมกันยังไง ประโยชน์โดยทั่วไปนะครับของทั้งไฟเบอร์แล้วก็พรีไบโอติกเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกัน แต่มันก็จะแตกต่างกันในรายละเอียด โดยเฉพาะในรายละเอียดของพรีไบโอติกแล้วก็ไฟเบอร์แต่ละชนิดด้วย ประโยชน์โดยทั่วไปนะครับของไฟเบอร์แล้วก็พรีไบโอติกเนี่ยมีดังนี้ มีส่วนช่วยทำให้ระบบภูมิต้านทานของร่างกายทำงานเป็นปกติ มีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ มีส่วนช่วยป้องกันโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง มีส่วนช่วยบรรเทาอาการท้องผูก มีส่วนช่วยป้องกันโรคอ้วน มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมแร่ธาตุได้ดีขึ้น ในปัจจุบันนะครับ มีพรีไบโอติกเยอะแยะไปหมดเลย มากมายหลายประเภท หลายโดส หลายยี่ห้อ คนทั่วไปก็ไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อยังไงดี สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะรู้รายละเอียดลึกเกี่ยวกับว่าพรีไบโอติกยี่ห้อไหนดี วิธีการเลือกซื้อ วิธีการกิน วิธีการเก็บ สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่คลิปนี้สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาอาหารเสริมพรีไบโอติกดีๆสักยี่ห้อหนึ่งนะครับ อาหารเสริมพรีไบโอติกอันนี้ คืออาหารเสริมพรีไบโอติกเกรดการแพทย์หรือว่า Nutraceutical Grade ครับ อาหารเสริมอันนี้เป็นใยอาหารประเภทละลายน้ำชนิด Partially Hydrolyzed Guar Gum หรือว่า พี เอช จี จี สกัดมาจากเมล็ดกัวครับ ผู้ผลิตเนี่ยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น มีประสบการณ์ผลิตเนี่ยมายาวนานมากกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว ทำให้เรามั่นใจได้ว่าสะอาดปลอดภัยกินได้แน่นอน สุดท้ายนะครับ ได้รับมาตรฐานด้านอาหารและก็ด้านความปลอดภัยต่างๆ ดังนี้ เอฟ ดี เอ องค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา Low FODMAP อาหารย่อยง่าย ไม่ท้องอืด ไม่ท้องผูก ไม่ท้องเฟ้อ ไม่ท้องเสีย ไม่ปวดท้อง จี เอ็ม โอ ฟรี ไม่มีพืชดัดแปลงพันธุกรรม Allergen Free ไม่ทำให้เกิดการแพ้ วีแกน มาตรฐานอาหารเจ มังสวิรัติวีแกน ฮาลาล มาตรฐานอาหารอิสลาม โคเชอร์ มาตรฐานอาหารยิว และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับของ พี เอช จี จี คืองานวิจัย มีการศึกษาทดลองนะครับ งานวิจัยทั้งในสิ่งหลอดทดลอง ในสิ่งมีชีวิต แล้วก็ในมนุษย์ พบว่าเมื่อบริโภคเมื่อกินพรีไบโอติกอย่างสม่ำเสมอ พี เอช จี จี สม่ำเสมอเนี่ยนะครับ มันมีผลมีประโยชน์กับร่างกายดังนี้ มีส่วนช่วยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกติ มีส่วนช่วยทำให้ระบบภูมิต้านทานของร่างกายแข็งแรง มีส่วนช่วยป้องกันโรคอ้วน มีส่วนช่วยป้องกันโรคท้องผูก มีส่วนช่วยป้องกันโรคท้องเสีย มีส่วนช่วยป้องกันโรคลำไส้แปรปรวน มีส่วนช่วยป้องกันโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง มีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ มีส่วนช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ มีส่วนช่วยเพิ่มการดูดซึมแร่ธาตุ มีส่วนช่วยเพิ่มกรดไขมันสายสั้น มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและระดับน้ำตาลในเลือด มีส่วนช่วยลดค่าดัชนีน้ำตาลหรือว่าค่า glycemic index มีส่วนช่วยลดความโหยหลังจากมื้ออาหาร มีส่วนช่วยลดไขมันส่วนเกินในร่างกาย มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลสะสมในเลือดหรือว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นั่นเอง แล้วก็พรีไบโอติกอีกอีกชนิดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนเนี่ยคือก็คือกากใยอาหารชนิดหนึ่งนี่แหละ แต่มีจุดเด่นก็คือการกระตุ้นภูมิต้านทาน กระตุ้นเม็ดเลือดขาว กระตุ้น เซลล์ต่างๆที่เกี่ยวกับระบบภูมิต้านทานนะครับ มีประโยชน์ต่างๆดังนี้นะครับก็คือทำให้อาการแพ้ดีขึ้นมีส่วนช่วยทำให้โรคหอบหืดดีขึ้นมีส่วนช่วยป้องกันโรคลำไส้อักเสบมีส่วนช่วยทำให้อาการเหนื่อยล้าเรื้อรังดีขึ้นมีส่วนช่วยทำให้อาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังดีขึ้นมีส่วนช่วยทำให้โรคไขข้อรูมาตอยด์ดีขึ้นมีส่วนช่วยป้องกันโรคเบาหวานมีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งมีส่วนช่วยทำให้ระบบภูมิต้านทานของร่างกายแข็งแรง เอาง่ายๆว่าเบต้ากลูแคนมีจุดเด่นเรื่องเกี่ยวกับ การกระตุ้นภูมิต้านทานนะครับผมแนะนำว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยก็กินบ้างสลับกันไปในขณะที่ พี เอช จี จี เนี่ยพยายามกินสม่ำเสมอทุกๆวัน สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะรู้รายละเอียดลึกๆนะครับสามารถไปดูคลิกไปดูรายละเอียดนะครับก็กดสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับดูคลิปนี้แล้วมีตรงไหนที่ยังสงสัยยังงงๆตามไม่ทันสามารถพิมพ์คำถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ